คนเยอะไหมอ่ะ
เยอะ
จริงเหรอ
แต่ของ
เปลี่ยน thumbnail แล้วก็สลับเป็นถ้าเกิดเป็นกล้องตัวเดียว vlog ของมึงก็คือเป็นมึงพูด vlog ของแจ็คเป็นแจ็คพูด
ใช่
ไม่ vlog ของกูก็เป็นไอ้แจ็คพูด
เอาก็ถ่ายวะลืมไปเอารูปไปก่อน
ร้อนมากอ่ะ
สุด
มันกี่องศากันเนี่ย
Superfluid ปีนี้ TRINITY เตรียมอะไรมาแตกต่างจากปีที่แล้วไหมฮะ
ปีนี้ครับเตรียมความสนุกครับ มามากกว่าปีที่แล้วแน่นอน
ปีที่แล้วมีคนแบบโชว์ท่าสไลด์กลาง stage ก็เป็นที่พูดถึงอยู่
ใช่
ปีนี้กี้ก็เตรียมมาเหมือนกัน
พอผมว่าผมไม่สไลด์แล้ว ไม่ไหวข้อเข่าเริ่มเสื่อม
ไอ OTH หน้าตาอย่างนี้ครับ ตาปืนยังไงนะ
OTH ตอน6 โมงเช้า
Yeah.
ไม่ร้อนเหรอร้อนครับ ร้อนมากร้อน
สู้มาก คน sound check มา3เพลงได้ยังไง มันร้อนมากเลยทุกคนมัน
แต่ก็มีแฟนคลับมา
ใช่แฟนคลับก็
มาดู
ยืนรอเหมือนกัน ทุกคนใจ สู้จริงๆ
ซึ่งเดี๋ยวเรามี TRINITY Melon version TRINITY นะครับ
มีไหมอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะไปชวนพี่เชษเต้น
คิดว่าเต้นปะ
ไม่มีทาง เนี่ย5 ปีเนี่ยอยู่ TRINITY จนหมดสัญญาแล้วจะไม่เคยเต้นเลย
หรือว่า OTH จะทำได้หรือเปล่า
รอดูไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ
เอาปะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ตื่นเต้นมากครับที่ให้ดูโชว์ของวง
พูดออกไปเติร์ด มัน vlog JackieJackie เลือกตัดได้
ใช่ใช่
ตัดออกอะ
มึงคงไม่แกล้งกูหรอกเนาะ
ไม่แก่
วง TRINITY ครับคือแบบไม่ได้เห็นมานานมากเลยอ่ะ
ใช่
จริงๆนี่พูดแบบจากใจเลยนะ
ไปดูกันครับว่า Superfluid ปีนี้จะเป็นยังไงนะครับจะสนุกแค่ไหน
ใช่ครับ
รอติดตามกันนะฮะ เย้
เสียงกูนะ
โฟกัส เก่งมาก โหทำไมหล่อขนาดนี้ครับเนี่ย โอ
สวัสดีครับ
้
On the Block EP เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ on the stage
On the stage
ใช่วงมาสีมีหลายรายการ
On the stage คือเบื้องหลังของขึ้นอ๋อแล้ว
ใช่
On the Block คือ vlog ธรรมดา
ใช่ตอนนี้เป็นเวลา
ใช่
ใช่
5:30แล้ว เราเหลือเวลาอีกประมาณ
ปีที่แล้วผมขาด
ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ
เราโชว์ประมาณทุ่มหนึ่ง
ซองกันน้ำ
เราไปเจอทุกคนนะฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องสนุกแน่ๆ เจอกัน
ลองห้าม
นะมองหน้าเช่ตอนนี้ก็ได้
อันนี้ไม่ใช่ acting นะครับ อันนี้คือ inner จริงนะฮะ
ไปหน้า
อยู่ในช่วง on the plate นะครับผม
สองสวัสดีครับพวกเรา TRINITY ครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับทุกคน
สวัสดีครับพวกเรา TRINITY ครับ
Happy สงกรานต์ครับ
ครับผมขอให้สงกรานต์นี้นะครับทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับมีความสุขมากๆนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไป backstage แล้วนะทุกคน ตื่นเต้นมาก วันนี้จะเปียกขนาดไหน วันนี้นะเราเล่น 8 เพลงทุกคน มันต้องสนุกมากแน่ๆ
คิดว่าเพลงไหนที่คนจะฉีดเราเปียก
คิดว่า Champagne Popping
เพลง อ่า
ตอน เพลงสุดท้าย ใช่ น่าจะโดนสาด กระหน่ำ
ซึ่งชุดเราพร้อมเปียกสุด
พร้อมสุดๆ
Happy สงกรานต์นะ
ๆเออ
รดน้ำผมหน่อยครับ
เออ ความเจริญนะครับ แบบ มันแบบซึมซับใช่ป่ะ
เย็น คนเยอะไหมอ่ะ
เยอะ
จริงเหรอ
อ่าของ
กล้องตัวนี้ ส่งไปซ่อมแน่
อย่าเปียกนะ อย่าเปียกนะ
ไม่คุณถึงมึงบอกกล้องเหรอ
เย็นใช่ใช่ ทำไมไม่เปียกเลยอ่ะ อ๋อใช่ไปแล้ว วิสนะทุกคน
มิส
เพื่อนจะเก่ง
อ๋อ
ระวังไว้นะครับทั้ง CEO ทั้งกล้องตัวนี้ รอบที่4นะ
อ๋อคือกล้องตัวนี้โดนน้ำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทิ้งกล่องไปแล้วนะ
รู้ได้ไง
มันไม่กันน้ำ
รู้ได้ไงถ้ายังไม่ลอง
เออว่ะลองปะ
ไม่ลองดีกว่า แม่โคตรเหมาะกับพี่อ่ะ
อะไรนะ
รอดไหม
รอดอยู่
แว่นหายไปตอนไหนก็ไม่รู้
รอ perform ด้วยครับเนี่ยสนุกมาก
จบ
สุดๆเลย
สนุกมากทุกคนรอบนี้โคตรมันเลย
มันมาก
ไว้เจอกันปีหน้านะครับ
เจอปีหน้านะครับ
Happy สงกรานต์ Day
เจอกันครับ
อยากรู้ว่าจังหวะ ท่าใหม่ของ Champagne Popping
เมื่อกี้นะ
มันตอนนี้มันรู้สึกไง
มันไม่ใช่เพลงรีมิกไงคือเพลงรีมิกไม่ได้
เออ